1
ครับมีคนถามมานะครับว่าเวลาโดนดึงคอเสื้อเนี่ยแก้ยังไงครับ การที่เขาดึงคอเสื้อนี้มือข้างนี้เสียไปแล้วเพราะเขาไม่สามารถต่อยได้ที่มันมีมือข้างนี้ข้างเดียว ครับเราแก้แค่พลิกนี้ นะครับพอพลิกนี้เสร็จปั๊บสิ่งที่เกิดขึ้นคือเขาไม่สามารถต่อยขนาดได้นะครับ สามารถบังคับลง นี้นะครับอันแรกนะครับ อันที่สองนะครับเมื่อ เขาจับนะครับ ลงไปนะครับ อันที่สามนะครับจับ นะครับ ครับ อันที่สี่นะครับ ทุ่มทับ นะครับ นะครับ ที่ห้านะครับ